อย่าพาไปตายนะเพื่อนนะ สาฟาร์มของมาต้อง นาน เป๋าสีด้วย เป๋าตุงเลยอ่ะเราบอกนะว่าเอาไปให้เขาอ่ะ ว่าได้ยินเสียงรถนะ ยังไง โอ้ย ขับรถจังไดวะถือกูผู้เดียวเลย มันก็คือว่าฉีกออกไปทางอื่นผู้ตกทั้งสองคน โอ้ยกูว่าแล้วมันจะขับรถ โอ้ ฟาร์มของมาให้เขาแท้ๆ กูลองเงิดเด้ ไอ้ที่ติดจอดแต่ที่แรกพูน โอ้ นี่แหละเล่นกับไอ้พวกอยากจะขับ ไม่รู้ทิศรู้ทางจะเข้าอย่างเดียว โอ้ กูจะไปเล่นเกมไหมเนี่ยออกดีกว่า เซ็ง สาฟาร์มมาจนครบมา